เอามันไป ต้องอย่างมันเลยจับเลย
โอ้ นี่วะ
เอาเลย
เสียดาย
ครับผม
นี่บ่โอ้ย เจ้าไว้อาละวาดอีกแล้วบ่มื้อนี้ฮะ
หมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นก่อนเด้อมือประสานไทยทอย
ครับครับครับ
มือประสานไทยทอยเอาหันหลังให้เพิ่น โอ้ยตายละ มีคนแจ้ง เฮ็ดไดล่ะ
มึงเด้อสี่คน
เอาดูเด้อเจ้าที่มาตรวจค้นเบิ่ง
ครับผม
เอาสิพากันไปไสเลยเฮ้ยนี่
มาเล่นนี่แหละฟังงานหมอลำมาเล่นนี่แหละ
ตายแต่ว่างานครูเขาตัวน่ะ ขาม เนี่ยอันนี้
เราจะเก่งโซรถ
เมียงอ่ะ ไว้โอ้ย ห้อย
นี่ครับ
ไปก็จะ เอาสิเด้อเดี๋ยวแล้วก็จะพาไปหาร้อยเวรอยู่โรงพักพุ่นละพอร้อยเวรอยู่โรงพักเพิ่น
เป็นว่าเนี่ย
ให้พาเจ้าไปโรงพักเมียง
โอ้ไปพ่อ
ไว้ต้อง
คุยกันแล้วอยู่นี่
ได้ไปแล้วเนาะ <laughs> เขาเรื่องฮอดโรงพักเพิ่นร้อยเวรเขาประสานมา
เนี่ยครับรถเนี่ย
อ๋อนัดบ่
มัน ว่าได้ใดเนาะ
ก็ต้องไปคุยกับร้อยเวรโรงพักแล้วเขาประสานผมมา
ไปเนาะ ไปเนาะอยู่หันน่ะ
ฮะจักคือกันแล้วต้องคุยกับร้อยเวรเพิ่นปะไปโรงพักละ
เดี๋ยวผมไปกับน้องผมก็ได้
เฮ้ยบ่ได้ต้องไปกับเจ้าที่ตำรวจตามระเบียบปะ ไปแซมเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน
ฮะ บ่
เดี๋ยวเอาเกิบก่อนใส่เกิบ
ใส่เกือบมาเซน ต้องไปคุยน้ำร้อยเวรโรงพักพุ่นเด้อมีหยังอีกอยู่หลายบอลถึงเกือบเจ้าโอ้อยู่นี่เอามาเซน
น้องครับเดี๋ยวผมบอกน้องผมเป็นมาเล่นน้ำอยู่
ฮะ น้องคนไหนผมยาวนี่บ่
ไป
นั่นบ่น้องอ่ะไป
ไปตามพี่ไปหน่อย
ผู้เด้อจะพาเราไปโรงพักผู้เด้อ
ไป ฮะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพอดีแฟนมันยังไงว่าซ่อมรถหรือว่าไง
ไป ไปเพื่อนอะไรเดี๋ยวคุยกันเลยเว้นโรงพักเพื่อนละ หูสาเหตุป่ะ
ตามไปเลย
เวลาเดี๋ยวจะคุยโรงพักมันจะเข้าใจเรื่อง เอาเดี๋ยวจังนำไปโรงพักผู้เด้อ
ฮะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกแม่ครับ
เอาซ้ายว่าง
ไพ่ครับอยู่หันนะน้อยเว้น
จักเหลียวเนาะเขาก็บ่จักเลยเขาวิยุมา จังคุยเอา